กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องมัสซิโมวันนี้จะมา ดูคลิปตัวเองกันเว้ยว่าตัวเองนั้นผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากคลิปแรกสุดของช่องแล้วกัน นะฮะ คลิปแรกสุดก็คือ Roblox Murder Mystery 2 Part 1นะฮะช่วงนั้นติด Murder Mystery นะครับ เป็นยังไงวะ ช่วงนั้นเล่น Murder Mystery งอมแงมเลยนะครับ อัดเมื่อ7 กุมภา ไม่ใช่7 กันยา 2017 นะครับ เรากี่ปีแล้วจะ3 ปีแล้วนะครับ เปิดมา3 ปีนี่ภาค2ด้วย อัดต่อจากเมื่อกี้แน่ๆครับ แน่นอนครับเลเวลเท่าเดิมอัดต่อจากเมื่อกี้เลย เฮีย อ้าวเป็นเชสนะครับเป็น
แล้วเราจะกลับมาเหรอ
มาคอมเมนต์ดิ subscribe to me ว้าวกด subscribe เขาหน่อยไหนมาดูดิเขาเป็น channel อะไร อ๋อเป็น channel Minecraft แล้วก็ Roblox ด้วยนะฮะเท่จริงเหรอวะ มา reaction channel กูแบบแบบอะไรเงี้ยมา นี่อะไร Terraria กูเคยเล่นเกมเฮียนี่ด้วยเหรอวะ
ฮัลโหลครับก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสู่รายการบัตเกมเมอร์หนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria นะฮะโอ้โหเสียดายคลิป
นี่กูเคยเล่น Terraria จริงดิ
ลกชิตูนะ เดี๋ยวไม่รู้ เขาจะลดคลิปส่วนใหญ่จะลดคลิปหรือไม่อัดเลยนะจะมี2อย่าง
ไม่ต้องอัดหรอกก็บอกเลยนะฮะไม่ต้องอัดดีแล้ว นะครับหน้ากูเลยเนี่ย ตอนนั้นกูก็ทำมีมาเรื่อยกูเคย stream สดได้แล้วใครยังไม่รู้นะฮะก็ดีละไม่รู้ดีละไอ้เหี้ย กูก๊อปรูปมาแล้ว <laughs> เพื่อกู stream ไง นะฮะก๊อปรูปไปแล้ว ก็คือทำ คลิปนี้ก็หยุดไปใช่ไหมก็ทำมีมมาเรื่อยๆนะครับทำมีมเสร็จก็หยุด หยุดเสร็จกลับมาทำมีมต่อแล้วก็หยุดอีกกลับมาทำคลิปต่อ ปลาเท่เลย โควิด-19 เพื่อแบบกันโดนแบนไอ้เหี้ยมันมีงี้ได้หรอวะ กูก็ทำมีม reverse นะครับแล้วก็มีมที่กูทำเองนะครับผม ก็ ถ้าติดลิขสิทธิ์อะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะโอเคก็ คลิปล่าคลิป Direction Reverse รอเท่อะไรอย่างงี้วะ จบแล้วไอ้สัตว์2 ปี7 ล้าน sub นะฮะปัจจุบันนี้ MLG Intro คืออะไร กูทำเหี้ยอะไรลงไปวะ เหี้ย กูทำเหี้ยอะไรลงไปวะนี่เกมว้าวจุดเริ่มต้นการแห่ขึ้นแล้วมันรอเท่อย่างงี้วะ Intro Maker นะฮะ intro คุณภาพใครอยากได้ intro คุณภาพนะครับ Intro Maker นะครับ <laughs> intro คุณ โอ้พี่แตง
สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม
โทษที
เขาไม่ได้ทำเป็นไง วะ
Fielding the
เพลงเต้เซนไฟเออร์
ไม่เอาอะเขาเราได้ไม่ได้เขาจับได้อะ
ไอ้เหี้ย คุยอะไรวะ ทำอะไรดีสำหรับ30 sub เผาบ้านครับ แล้วก็
อะไรของดูดิ
ยิงไม่โดนแล้วแตกสวยพี่สวย มันหล่อเท่อะไรอย่างงี้วะ มันหล่อเท่อะไรอย่างงี้วะ เกมน่าเล่นอยู่ อะไรเอาอะไรคือเอาวะ
หมั่นไส้ผู้จัด
รีวิวกระเป๋าในตำนานคลิปเหี้ยอะไรวะ
วันนี้ผมมาเจอ
ทำหายตัว
กูทำอะไรลงไปอ่ะ มันหล่อเท่ไงวะ แง่ ไหนอันนี้เลยมีวิธีหนึ่ง ที่ผ่านวิธีอะไร เอาอีโทนี่อีกเหรอ
โอ้โหลูกดูลูกควาย
รูปควยเลยเนี่ยเต้เซนไฟเออร์กับไมเมดเน็ต มันหล่อเท่อย่างงี้
เขาจะได้เมียวนี่อ่ะ
<laughs> มิวนิก เฮ้ยโอเคก็อยากให้ผมทำมีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะหรือว่าจะอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะเจอคลิปหน้าผม
มาทำ อะไรมาริโอเขาดูมาริโอเลย
มาริโอ
เฮียอะไรนะ เฮ้ย
เฮ้ย Super Smash น่าเอามาอัดคลิปนะ
ตำนาน ทางผ่าน เดี๋ยวก็บินไปแล้ว
อะไรทำนิ้วอะไร มันนิ้วกลางเลย
นี่กูนิ้วกา
นิ้ว กลาง ดูความคมชัด
นี่หำ โอ้โห
ไอ้เหี้ยรับ
ลูก
dislike ของกู
ลูกโนมา
ไปเลย ก็ จบคลิปไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าไป
นอกสามใบ
ครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ